สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เราจะทำไวน์จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ทำออกมาแล้วสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยกำลังดีเลยนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่หนึ่งกิโลค่ะ ตอนนี้ก็เด็ดเอาขั้วออกและล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะผ่าครึ่งแล้วแช่น้ำเกลือไว้เพื่อให้ยางออกมานะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เขาจะมียางค่อนข้างเยอะค่ะ นอกจากจะมีรสเปรี้ยวแล้ว ยังมีความฝาดความเฝื่อนของยางอีกด้วยนะคะ สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่จะมีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ และเมื่อนำมาทำเป็นไวน์แล้วประโยชน์ก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ยังป้องกันโรคหัวใจและระบบทางเดินอาหาร และช่วยป้องกันหวัดได้อีกด้วยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำไว้แบบนี้ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วก็นำไปล้างเอาน้ำเกลือออกนะคะ ต่อไปเราจะนำไปต้มค่ะ ใช้น้ำสะอาด สี่ ลิตรนะคะ ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปได้เลยค่ะ หนึ่ง กิโลกรัม จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลค่ะ สำหรับน้ำตาล หนึ่ง กิโลบางคนอาจจะสงสัยว่ามากไปหรือเปล่า ไม่มากค่ะ เพราะน้ำตาลจะกลายเป็นอาหารของยีสต์ และน้ำตาลก็จะหมดไปนะคะ พอใส่น้ำตาลทรายเสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลางค่ะ ต้มให้น้ำเดือดประมาณ สิบ นาทีแล้วยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบ นาทีแล้วนะคะ จะเห็นว่าน้ำเป็นสีแดงขึ้นมาเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ยกลงจากเตาแล้วรอให้อุณหภูมิลดลงค่ะ ระหว่างที่รอนำโถที่เราจะใช้ไปฆ่าเชื้อโดยการลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ ซึ่งโถหมักเป็นโถแก้วขนาด ห้า ลิตรนะคะ ถ้าจะใช้เป็นโถพลาสติกก็ควรเป็นพลาสติกสำหรับใส่อาหารนะคะ และตอนนี้น้ำต้มมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็เย็นลงแล้วนะคะ อุณหภูมิที่ได้ก็จะใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้องหรืออุ่นนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะตักขึ้นมาเทสยีสต์ค่ะ การเทสยีสต์ก็มีความจำเป็นมากนะคะ บางทียีสต์ที่เราซื้อมาอาจจะเสียแล้ว เราจะได้ไม่เสียทั้งหม้อค่ะ ตักใส่แก้วประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนที่อยู่ในหม้อก็เทใส่โถได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาเทสยีสต์กันค่ะ ยีสต์ที่ใช้จะเป็นยีสต์ที่ใส่ขนมปังนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ค่ะ ใส่ยีสต์ลงไป หนึ่ง ช้อนชานะคะ จากนั้นพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้ามีฟองเกิดขึ้นแสดงว่ายีสต์ทำงานค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ จะเห็นว่ายีสต์ทำงานจะทำให้เกิดฟองค่ะ ตอนนี้ฟองขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในโถเลยค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ยีสต์จะได้กระจายไปทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ การปิดฝาก็ไม่ได้ปิดแน่นนะคะ ปิดหลวมๆแบบนี้ค่ะ เพราะจะทำให้อากาศด้านในถ่ายเทได้ดีค่ะ ซึ่งการหมักจะทำให้เกิดแก๊ส ถ้าเราปิดแน่นเกินไป อาจจะทำให้ระเบิดได้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดวันที่ไว้ เดี๋ยวเราจะนับไปอีก เจ็ด วันนะคะ สำหรับไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ ห้าวันถึง เจ็ด วันเราก็นำมาน็อกยีสต์ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป เจ็ด วันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ได้กลิ่นแอลกอฮอล์แรงมากเลยค่ะ จะเห็นว่าด้านบนมีฟอง ยีสต์กำลังทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาน็อกยีสต์กันค่ะ การน็อกยีสต์ก็คือการหยุดการเติบโตของยีสต์นั่นเองค่ะ นำไวน์มากรองใส่หม้อได้เลยนะคะ สำหรับตะกอนที่ติดอยู่ก้นโถแบบนี้เราก็ไม่ใช้นะคะ คือซากยีสต์ที่ตายแล้วค่ะ ต่อไปเรานำน้ำไวน์ที่ได้ไปตั้งเตาค่ะ และก่อนนำไปตั้งเตาเพื่อนๆชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติไวน์ของเราเป็นแบบไหน เราสามารถปรับได้ค่ะ ถ้ามีความเฟื่อนหรือความขมเกินไป ก็สามารถปรับด้วยน้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาลปรับ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมนะคะ ตามรสชาติที่เราว่าอร่อยแล้วอะค่ะ จากนั้นยกไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ สำหรับน้ำตาลที่เราจะปรับเพิ่มรสชาติ ก็สามารถใส่ตอนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับอันนี้จะใส่ไป สามสิบ กรัมนะคะ พอเราใส่น้ำตาลลงไปก็จะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้น ยีสต์เขาก็จะมารุมกินน้ำตาลค่ะ จะเกิดฟองแป๊บเดียวค่ะ พอโดนความร้อนยีสต์ก็จะตายนะคะ การน็อกยีสต์ก็ใช้อุณหภูมิ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาค่ะ ถ้าไม่มีที่วัดอุณหภูมิก็คงต้องกะเอานะคะ พอฟองหมดไปประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะรอให้เย็นแล้วมากรอกใส่ขวดกันนะคะ และระหว่างที่เรารอให้ไวน์เย็นตัวลง ไปเตรียมขวดที่จะใส่กันเลยค่ะ นำไปฆ่าเชื้อโดยการต้มน้ำร้อนประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอไวน์เย็นตัวลงแล้ว เราก็มากรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ พอกรอกใส่ขวดแล้วสามารถนำใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ หรือจะหมักต่อนอกตู้เย็นอีก สามถึงห้า วัน แล้วค่อยนำไปใส่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ การบ่มต่อนอกตู้เย็นก็จะทำให้ไวน์มีความใสขึ้น และจะมีรสชาติดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้กรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตู้เย็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้วค่ะ เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ สีก็สวยมากๆเลยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ มีความเป็นแอลกอฮอล์ใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ ไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ เหมาะกับงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ และฝากติดตามเพจ MadamJane ใน Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ